สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศี มิถุนธาตุลมนะคะ กับคนไม่มีแฟนนะ คนโสดนะคะ ว่าทำไมไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ 7 ใบค่ะ 3 ไม้ อัศวินหนุ่มถือดาบ The Moon ไม่มีจริงๆนะ โสด วังเวงวิเวกเวโวค่ะ The Moon ย้ำเข้าไปอีก ตอกย้ำค่ะ The Tower ทำบุญเยอะๆค่ะ 6 เหรียญ 10 ไม้ อีก1ใบ ท่านพี่ค่ะ คุณแฟน The Emperor การเริ่มต้นจะเริ่มต้นย่างก้าวแรก อย่ารีบร้อนค่ะ ใจร้อน ใจร้อนแล้วเจอ เจ้ากรรมนายเวรค่ะ นะ เนี่ยใครเนี่ยเห็นไหม คู่กรรมเลยค่ะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามกรรมะนะ อย่ารีบเร่งกับก้าวแรก การติดต่อสื่อสารนี่ก็ ไม่จริงจังหลอกลวงนะ ยิ่งทุกวันนี้เขาเรียกว่าอะไร หาคู่ทางไกลนะ ต้องระมัดระวังให้มากนะ สแกมเมอร์นะคะเนี่ย ต้องระมัดระวังฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบ มีปัญหาเลยค่ะ หลอกลวงค่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอนขอลาภนะ สายเปย์หน่อยเปย์เขาก่อนนะ แล้วจะให้ภายหลังไม่จริงค่ะนะ ลาภะลาภคลุกมีปัญหาอรินะ สายฟ้าฟาดเนี่ยการเงินค่ะ อย่ารีบร้อนใจร้อนนะในเรื่องคู่ถ้ามีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ที่เราเห็น เห็นหน้าตา เครียดนะ มีหนี้สินรกรุงรัง ลาภผลบ้านรถรักทรัพย์ที่ดินนี้ไม่มีนะคะ มีแต่หนี้ค่ะ มีปัญหาเรื่องการเงิน ก็หวังที่จะให้ชาว มิถุนเข้ามาไกล่เกลี่ยนะขึ้นแล้วร่วงร่วงขึ้นและได้ใหม่เนี่ยเขาร่วงหล่นเพราะว่า เจอแต่ การเงิน การลงทุนเสี่ยงแล้วมีหนี้สินค่ะ ชาวมิถุน คิดมากคิดเยอะนะคะถูกต้องแล้วค่ะ ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบมันก็จะเงียบหายกริบไป ไปอยู่แห่งหนตำบลใด ไม่รู้เลยนะคะ การเงินถ้าให้ยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืนนะคะเขาก็ไม่ใช่สายเปย์นะมีแต่ตนเองจะเปย์เขาค่ะ เหน็ดหนักเหนื่อยยากค่ะ ว่ามองหาหนทางแก้ไขไอ้คู่คนนี้ก็เป็นใคร ก็เป็นท่านพี่คุณเฟนค่ะ เมื่อจอมราชันปรากฏนะดาวอังคารอริมีปัญหา เป็นนักต่อสู้มีหนี้สินรกรุงรัง ดาวอังคารลาภะ นะ ลาภที่มี ของท่านพี่คุณแฟน การเงินก็มีเหตุการณ์ผันผวน เปลี่ยนแปลงไปไม่มั่นคง ไปพบกับ คนที่มีการเงิน ที่ ไม่มีนะคะ เศร้าหมองหาหนทางแก้ไขนะคนโสดวังเวงนะการเริ่มต้นย่างก้าวแรกนะไปเจอคนหลอกลวงนะคะ ท่านพี่คุณแฟนมีเกณฑ์ชาวต่างชาติชาวจีนข้าราชการนะตำรวจนักปกครอง มีโอกาสได้เจอนักเลงนะคะ คนดุนะคะดุ เป็นคนที่มี เบื้องหลัง ไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสนะคะ ก็ให้ คำแนะนำนะคะ วัตถุมงคล เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ เหยื่ออารมณ์นะคะ ความหวังพังทลาย เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ต้องใช้สติให้มากรอบคอบ นะว่าตัวเองดุแล้วเจออีกฝ่ายดุกว่านะคะ เจ้ากรรมนายเวร แก้ไขปัญหาได้ก็ด้วย เดี๋ยวจะดุไปกันใหญ่นะ พระแม่อุมาเทวีค่ะ ดุเข้าไปอีก มีคำแนะนำเพิ่ม วัตถุมงคลนะคะ ความมั่นคง จะปรากฏนะคนโสด อย่าดุให้มากนะคะ อันนี้เพิ่ม บารมี แสวงหาความก้าวหน้า วัตถุนิยมสิ่งของให้กับชีวิต ก็ต้องเจ้าพ่อเสือแหละนะ องค์ตัวเรา เยอะ เราออกเสียงถูกไหม พระเจ้าเสือค่ะ เจ้าพ่อเสือ ที่คนจีนชอบ นิยมกราบไหว้ในวันตรุษจีนนั่นนะคะ นะ ชัยสิงเอี้ยะนะ เสริมบารมีค่ะจะได้พ้นจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ คนโสด ให้คำแนะนำค่ะ นะแล้วก็อย่าลืม เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังนะคะอย่าตกเป็นเหยื่อ ธาตุอารมณ์ของอีกฝ่ายนะคะ อย่าให้เขาเอาเปรียบหรืออย่างน้อยเราก็ไม่เสียเปรียบเขานะคะ สวดมนต์อุทิศบุญกุศลกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ราชินีถือดาบคำแนะนำค่ะ เจ็ดถ้วย เจ้ากรรมนายเวรจริงด้วยค่ะ Judgment อัศวินหนุ่มถือถ้วย Wheel of Fortune ตอกย้ำไปอีกมาตามกงล้อกงเกวียน ใช่เลยแฮงแมน สามไม้นะทุกย่างก้าวของก้าวแรกย่อมระมัดระวังนะคะ ถ้าไม่ได้ลงจากคานอยู่เป็นโสดในหญิงในเกียรติในศักดิ์ศรีข้าได้ยาไม่ได้นะคะ ช่วยจะทีดีเจ็ดหนฝันจะเป็นจริงนะขยันมันเพียรก็ไม่แคล้วได้พบเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองนะอริค่ะเจ้าหนี้ลูกหนี้ วาถนาว่าจะลาภผล ก็ต้องทำใจนะคะถ้าจะแต่งงานตกหลุมรักเนี่ยก็ตามติดกันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาตินะคะกงล้อหมุนเวียนมานะคนต่างถิ่นที่นะมีเหตุการณ์ให้ได้ อกหักรักคุดผิดหวังว่าหวานอมขมขื่นนะคะ ถ้าจะแต่งงาน